สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวคนโสดธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็คือ ก็คือชาวราศีมังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะ เอฟจะกรอกไว้ที่ช่อง description ข้างล่างและความคิดเห็นด้านล่างให้นะคะ ว่าใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นราศีอะไร ไพ่มีการเปิดไว้ให้หมดแล้วนะคะ ไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็อาจจะสลับกันบ้าง ในตัวตนของคุณและคนรักของคุณ ถ้าหากได้สิ่งที่ไม่ดีต่อใจอย่าเก็บไปคิดใส่ใจนะคะ ถือว่าฟังนิทานสนุกๆจากเอฟนะคะ ไพ่มีผลตั้งแต่ วันที่ทุกท่านดูคลิปนี้เลยไปจนถึงประมาณวันที่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาเริ่มกันเลย เพื่อนๆได้ไพ่อะไร เอฟคิดว่าเพื่อนๆจะมีคนเข้ามาในชีวิต หรือบางคนอาจจะมีการมีคนคุยอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรเท่าไหร่ ใครบางคนที่โสดอยู่จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ และเขาค่อนข้างที่จะมาแบบคลั่งรักหนักมาก ไพ่หล่นแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ ใบแรกของเขาก็คือ ใบแรกของเขาก็คือไพ่ของเด็กถือถ้วย เข้ามามอบความรักให้กับคุณ ใครบางคนอาจจะเข้ามาจีบคุณและเขาเป็นอะไร เขาเป็นราชาถือเหรียญ เอฟคิดว่าเขามีสถานะดี คุณสมบัติที่ดีเลยแหละ และเขาค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจ แต่เขามีความรู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนลึกลับ High Priestess นี่คือความรู้สึกที่เขามองคุณ ความรู้สึกที่เขามองคุณ สามไม้เท้าแล้วก็ High Priestess คุณลึกลับเหลือเกิน คุณดูเป็นคนที่น่าดึงดูดใจและมีเสน่ห์เย้ายวนใจแบบแปลกๆ แต่ว่า เขากลัวว่าคุณจะหว่านเสน่ห์ใส่เขา แล้วก็ปั่นหัวเขา นี่คือสิ่งที่เขาคิดจริงๆ เขาคิดว่าคุณปั่นหัวเขา เขาคิดว่าคุณหว่านเสน่ห์กับเขา เพราะว่าคุณดูแบบ ดูคุณเหมือนรู้มารยาอะไรของผู้หญิง <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะนะคะ น่าจะอย่างนั้นนะ เพราะว่า High Priestess เป็นคนที่แบบทรงเสน่ห์ ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้ใช้ คุณอาจจะไม่ได้หว่านเสน่ห์ใส่เขาอะไรเลยก็ได้ แต่มันเป็นธรรมชาติของคุณ แล้วคุณก็ไม่ได้รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ แต่เขาคิดแล้วแหละว่าคุณน่ะ มีอะไรที่ดึงดูดและมีเสน่ห์เย้ายวนใจแบบประหลาด แล้วบางทีเขาชอบแอบมองจริงๆนะ สามไม้เท้าแปลว่าไพ่การแอบมองการเฝ้ามอง บางทีก็มองจ้อง นานๆให้คุณได้เห็นเลยก็ได้ หรือบางทีก็แอบมองเขาชอบแอบมองคุณนะคะ แล้วเขาก็บางทีเขาก็ชอบแบบมาพูดคุยกับคุณแม้จะไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับจะจีบอะไรอย่างนั้นหรอก แต่เขาก็ยังแวะเวียนมาพูดกับคุณอยู่ดี เพราะว่าเขาชอบ มาดูตัวตนในฝั่งคุณได้อะไร ตัวตนของคุณได้ Emperor และ Emperor นี่น่าจะเป็นตัวเขา เพราะว่าไพ่ในใจของเขาก็ได้ Emperor คุณมองเขาว่าเขามีคุณสมบัติที่เลิศที่ดีเยี่ยม แต่คุณก็สับสนภายในใจ ในเวลานี้ว่าคุณต้องการคนคนนี้หรือเปล่า ถ้าคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ คุณจะมีคู่แข่งเยอะหรือเปล่านะ ไพ่สองดาบดูสิคู่แข่ง คนผู้นี้ดูดีเกินไป <laughs> แล้วคุณอาจจะมีคู่แข่งอยู่มากมายนะ คุณจะเอาชนะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าคุณก็เพิ่งจบความสัมพันธ์มาในแบบที่คุณเจ็บปวด และมันทำให้คุณแบบ ไม่ได้อยากได้ความรัก หรืออยากได้ก็กลัวว่าจะจบแบบเดิมๆนะคะ เพราะคุณเพิ่งเอาชนะมา เพราะคุณเพิ่งปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความเจ็บปวด คุณเพิ่งชนะความรู้สึกหดหู่ใจในอดีตได้มา และคุณก็ไม่อยากกลับไปจมเศร้าด้วยการ เอาตัวลงไปวิ่งแข่งกับผู้ใดอีกแล้ว เหนื่อยหน่ายใจเหลือเกินที่ต้อง ทุ่มเทพยายามเพื่อความรักอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นความรักใดที่คุณต้องเป็นฝ่ายทุ่มเทคุณไม่เอาเลยนะคะ คุณอยู่คนเดียวก็ได้ เพราะคุณเป็นโสดได้อย่าง ชำนาญแล้ว มาดูใจของคุณได้อะไร ใจของคุณได้ Temperance คุณเยียวยาตัวเองอยู่ และคุณก็ค่อนข้างมีมาตรฐานใหม่ชัดเจนในตัวเอง ราชินีถือดาบ คุณปกป้องตัวเองอย่างดีในช่วงเวลานี้ และคุณรู้สึกว่า ความสบายใจของคุณนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ความสบายใจของคุณนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ความสุขของคุณในเวลานี้สำคัญยิ่งกว่าการได้มีแฟน สามถ้วย และใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะต้องเป็นฝ่ายพยายาม เขาจะต้องเป็นฝ่ายทำทุกอย่างให้คุณเชื่อถือในเรื่องราวของความรักอีกครั้งหนึ่ง ก็คุณไม่ได้อยากมีเท่าไหร่แล้วนี่ ก็แล้วแต่ถ้าไม่ทนอยู่เพื่อเป็นตัวจริงในชีวิตของคุณ คุณก็ไม่ง้อหรอกนะ คุณน่าจะคิดอย่างนั้นเพราะว่าราชินีถือดาบไม่ง้อนะคะ คุณก็ไม่ง้อ ถ้าใครจะอยู่หรือไม่อยู่อะไร คุณก็อยู่ได้อย่างมีความสุขอยู่แล้ว ในเวลานี้ใจของคุณได้สามถ้วย แล้วก็ได้ แล้วก็ได้ Temperance ทุกอย่างดีแล้วสำหรับคุณในเวลานี้ แต่เขาเข้ามาก็โอเค คุณสมบัติเขาโอเค แต่คุณจะไม่รักเขาจนกว่าเขาจะดูแลคุณอย่างดี มาดู ใจของเขาได้อะไร ใจของเขาได้ Tower เขา รู้สึกว่าเอาแน่เอานอนอะไรกับคุณไม่ได้ สี่ดาบ คุณเย็นชาเกินไป แล้วเขาก็คาดการณ์คุณไม่ถูกเลย เขาไม่เคยเจอใครแบบคุณ ไม่เคยเจอใครแบบคุณ จนทำให้เขาต้องกลับมาคิดว่าจะเอายังไงต่อดีนะคะ ถ้าเขาเดินต่อไป มันจะเป็นยังไงกับเขาล่ะ เพราะคุณดู เพราะถ้าเดินเข้ามาก็ไม่รู้เลยว่าผลมันจะเป็นยังไง เขาจะเป็นฝ่ายเจ็บปวดหรือเปล่า เขาคิดว่าการที่คุณพูดดีกับเขาวันหนึ่ง แล้วถ้าเขาไม่พูดดี ไม่เข้ามาพูด ไม่เข้ามาหาคุณเอง ไม่เข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณเอง แล้วคุณจะเป็นฝ่ายเข้าหาเขาบ้างอย่างนี้นะคะ แล้วคุณจะเป็นฝ่ายตามเขาบ้าง แล้วพอคุณไม่ทำ เพราะว่าคุณ ไม่ทำ <laughs> เขาก็จะคิดว่า ทำไม ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วคุณก็จะ แล้วเขาก็จะคิดว่าคุณแบบเล่นเกมอะไร แต่ที่แท้คุณไม่ได้เล่นเกมอะไรเลย นี่คือสิ่งที่เอฟมโนจากการเห็นภาพไพ่นะคะ แต่ที่แท้คุณไม่ได้เล่นเกมอะไรเลย คุณแค่ ไม่ทำแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งสิ้น ไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งสิ้น และการที่คุณเป็นคนคุยสนุก เป็นคนมีเสน่ห์ มันก็เป็นธรรมชาติ โดยธรรมชาติของคุณเมื่อคุณมั่นใจ มั่นใจในตัวเอง เมื่อคุณชอบความสนุกสนาน เมื่อ เมื่อคุณชอบความร่าเริง และคุณก็ ไม่ได้ทำไปแบบเหมือน พรีเซนต์ตัวเอง พยายามโปรยเสน่ห์อะไรมากมาย คุณก็ยิ่งกลับมีเสน่ห์นะคะ และนั่นแหละมันทำให้เขาคิดว่าคุณ มีโปรยเสน่ห์หรือเปล่า แต่พอเขากลับไปนั่งคิดอยู่คนเดียวนะ เขาก็อดไม่ได้ที่จะกลับเข้ามาหาคุณเหมือนเดิม หกเหรียญ และก็ Emperor และทุกๆครั้งที่เขา ไปแล้วกลับไปแล้วกลับ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกมั่นใจในตัวเองว่า น่าจะใช่คุณแล้วล่ะ <laughs> คุณไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือนคุณ ก็น่าจะใช่คุณ แล้วก็อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน ผูกมัดแน่นแฟ้นให้มากกว่านี้ และ ต่อให้เขาจะเป็นฝ่ายทำอยู่ฝ่ายเดียว ฝ่ายพยายามเพื่อความรักอยู่ฝ่ายเดียว เขาก็ไม่แคร์อีกต่อไปแล้ว แต่ก่อนเขาอาจจะแคร์ แต่ก่อนเขาสมัยก่อนเขาอาจจะคิดว่า ฉันทำไปเธอก็ต้องให้มาอะไรอย่างนั้น แต่ทุกวันนี้ไม่แล้ว เพราะเขารู้สึกว่าตอนที่เขาทำท่าเป็นไม่สนใจคุณ ทำเป็นเหมือนไม่แคร์คุณนั้น เขาทุกข์ทรมานใจ เห็นไหม ตอนที่เขาทำท่าเป็นเพิกเฉย นิ่งเฉยกับคุณ Tower เกิดขึ้นในใจของเขา เขาทุกข์ทรมานใจ ต่อให้เขาได้เป็นฝ่ายเดียวก็ช่างเถิด ขอแค่ได้เป็นฝ่ายให้คุณ ได้เป็นฝ่ายดูแลคุณ ได้เป็นฝ่ายมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ มันทำให้เขามีความสุขและจิตใจของเขานั้น เข้มแข็งมากกว่านะคะ อนาคตของเขาจะเป็นไง อนาคตของเขาดีมากๆเลยนะ อีกไม่นานคุณน่าจะได้รับการสารภาพรักสามเหรียญ แล้วก็หนึ่งถ้วยการพูดคุยเกี่ยวกับความรัก การบอกรัก การเข้ามาพูดอะไร เพื่อเป็นการขอโอกาสเพื่อที่จะได้รัก มีคนน่าจะอยากสารภาพกับคุณสุดๆเลยนะคะ ด้วยความจริงใจ Justice ด้วยความจริงใจตัดสินใจแล้วว่ารักคุณ เมื่อคุณนี่แหละคือคนที่เขาจะรักในอนาคตต่อไป คุณนี่แหละจะเป็นคู่เขาต่อไป แล้วเขาจะได้ชัยชนะหกคทา สองถ้วย ไพ่โซเมตขึ้นมา การที่เขากล้าหาญโดยไม่กลัวเลยว่าตัวเองจะต้องผิดหวัง ไม่กลัวเลยว่าตัวเองจะต้องผิดผิดหวังหรืออกหักอะไรจากคุณ จะทำให้เขาสมหวังในความรัก เพราะอันที่จริงคุณก็มองว่าเขาเป็นคนที่มีคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว Emperor แต่ถ้าจะให้คุณเป็นฝ่ายพยายามเหมือนแต่เก่าก่อน คุณก็ไม่เสียสละตัวเอง เพื่อความสัมพันธ์อะไรอีกต่อไปแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเขาเป็นฝ่ายทำ แล้วเขาก็จะได้รับชัยชนะนะคะ ในฝั่งของคุณล่ะได้อะไร หนึ่งดาบ Wheel of Fortune แล้วก็ The Star เอฟมองเห็นไพ่และเอฟมีความรู้สึกว่าคุณอธิษฐานร้องขอเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเอง คุณอธิษฐานร้องขอให้คู่แท้เข้ามาในชีวิตของคุณ และพรหมลิขิตก็จัดสรร ทำตามคำขอหนึ่งดาบ จัดให้คุณตามคำขอเลย The Star คนคนนี้เข้ามาและวางแผนอนาคตชัดเจน วางแผนอนาคตให้คุณอยู่ในอนาคตของเขาโดยชัดเจน สามไม้เท้า แล้วก็ราชาถือดาบ เจ็ดถ้วย สี่ไม้เท้า ไพ่นี้คือไพ่ของการแต่งงาน ของการมีชีวิตครอบครัว ของการมีความรักที่อบอุ่นและสมหวังของสองคู่รักนะคะ ในฝั่งของคุณได้สี่ไม้เท้า ในฝั่งของเขาได้สองถ้วย ในสมหวังในความรักทั้งคู่ เจ็ดถ้วย และเป็นสิ่งที่ เอฟคิดว่าคุณและเขาน่ะ เป็นสิ่งที่ในใจลึกๆแล้ว อธิษฐานถึงกัน ร้องขอถึงกันนะคะ เหมือนจิตวิญญาณที่ร้องขอกันมา มาดูความสัมพันธ์ในอนาคต หนึ่งเดือนนี้มันจะเป็นยังไง มันก็เชื่อมต่อจากไพ่เรื่องราวนี่แหละค่ะ สี่ดาบ สี่ดาบ ความเย็นชาอาจจะทำให้ใครบางคนจากไป The World แล้วก็แปดถ้วย หันหลังให้คุณสักระยะเพื่อไปทบทวนตัวเอง ห่างไปเพื่อไปเฝ้าดูหัวใจของตัวเองว่าต้องการคุณไหม เขานั่นแหละไปดูใจในใจของตัวเองว่าต้องการคุณไหม และสุดท้ายก็ยังต้องการคุณ Emperor ขึ้นมาเป็นใบที่สาม คนคนนี้นะคะ ก็ไม่เข้าใจตัวเองอยู่เหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นคุณ แต่ว่าต้านทานความรู้สึกที่มีต่อคุณไม่ได้เลย ไม่สามารถต้านทานความรู้สึกอะไรที่มีต่อคุณได้ ยิ่งคุณเป็นคนที่ เอฟคิดว่าคุณเป็นสองคนในในคนคนเดียวกัน ราชินีถือถ้วยแล้วก็ราชินีถือไม้เท้า คุณดูแสนอ่อนโยนเมื่ออยู่ใกล้ คุณดูเป็นแบบคนที่เย็นใจ คนที่น่ารัก คนที่แสนดี และแสดงออกต่อเขาด้วยความอ่อนโยน จนเขารู้สึกว่าคุณน่าจะรักเขาแหละ แต่พอเขา ทำเป็นเฉยชา คุณก็ไม่สนใจเขา <laughs> อย่างนั้นนะคะ คุณเหมือนไม่ตามเลย คุณเหมือนไม่เอาใจใส่เลย ถ้าเขาทำดีเขาก็จะได้รางวัล แต่ถ้าเขาไม่ทำ คุณก็จะเพิกเฉยต่อเขาเลยทันที เพราะคุณ เป็นคนที่ ในเวลานี้น่ะ คุณเหมือนรู้สึกว่าตัวเอง ก็ไม่ถึงกับเลือกได้หรอกนะ แต่ฉันก็จะรักแต่คนที่ทำดีๆกับฉัน คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อถือตัวเองเป็นใหญ่ในเวลานี้ ถ้าใครไม่ทำดีกับคุณ ถ้าใครคิดจะ งัดข้อกับคุณในเรื่องราวของความรักคุณก็ปล่อยเขาทิ้งได้เลย น่าจะเป็นอารมณ์ของความรู้สึกของคุณ <laughs> ในเวลานี้ และยิ่งคุณไม่ง้อนะ เหมือนคุณใจร้ายมากๆเลย เหมือนคุณใจร้าย คุณก็ไม่ง้อจริงๆ ต่อให้เขาจะงอนจะโกรธอะไรก็ตามนะคะ คุณก็ปล่อยเขาทิ้งไปเลย และยิ่งคุณเป็นอย่างนั้นน่ะ เขายิ่งชัดเจนในหัวใจ The Sun ขึ้นมา คุณกลับได้หัวใจของเขามา The Sun สิ่งที่ดีที่สุด และคุณก็กลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขา เหมือน เขาเถียงอะไรคุณไม่ได้เลย เหมือนเขาสู้อะไรคุณไม่ได้เลย แม้ว่าคุณจะเป็นแบบแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรอย่างนั้น แต่เขาสู้อะไรคุณไม่ได้เลย ประมาณว่าเขาก็คงจะหมั่นไส้ <laughs> เขาก็หมั่นจะ ก็คงจะหมั่นไส้คุณแหละว่าทำไมถึงได้แบบมั่นอกมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นว่าเขาจะ ไม่ไปไหน แต่เขาก็ยัง ไปไหนไม่ได้อยู่ดีอย่างนั้นนะคะ นะ มาดู เอ๊ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เหมือน คุณ คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้หรอกว่าเขารักหรือไม่รักก็ตาม คุณแค่ยึดเอาตัวเองเป็นใหญ่ แต่เขาน่ะก็จะคิดว่าคุณใช้หัวใจของเขามาเป็นเครื่องมือ พอรู้ว่าเขารักแล้วคุณจะเอาแต่ใจตัวเองยังไงก็ได้นะ สิ่งที่เขาคิดต่อคุณ แต่อันที่จริงคุณไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย คุณแค่ ไม่เรียกร้องอะไร ถ้าอยากอยู่ก็อยู่ ถ้าไม่อยากอยู่ก็ไปแค่นั้นนะคะ แต่มันยัง มันยิ่งทำให้คุณน่ะ ชัดเจนในหัวใจของเขา <laughs> เป็นสิ่งที่เขาต้องการ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเบิกบาน และเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุข และเขาสู้คุณไม่ได้ The Sun ไพ่แนะนำบอกคุณว่าให้ ระมัดระวังตัว The Star เพราะคุณนั้นเป็นที่หลงไหลต่อเขามากมาย The Star ขึ้นมาเป็นใบที่สอง ทำไมเอฟถึงอ่านอย่างนี้ Hangman เขาหมกมุ่นในตัวคุณนะคะ Hangman เขาหมกมุ่นในตัวคุณ เขาไม่ค่อยคิดเรื่องอะไรอื่น Devil Devil เสน่หาราคะให้ระมัดระวังให้ดีๆ ดึงเขาช้าลงหน่อย ต่อให้เขาตกหลุมรักมากมายขนาดไหน ให้เขารักคุณไปเถิด แต่ให้เขารู้จักคุณด้วยนะคะ ให้เขารักคุณด้วย และให้เขารู้จักคุณค่าในตัวตนของคุณไปด้วยส่งเสริมให้เขาได้ได้เรียนรู้ตัวตนของคุณ ราชาถือไม้เท้า แล้วก็เก้าเหรียญ คุณก็ต้องเรียนรู้ตัวตนของเขาไปด้วย รู้จักกันและกันให้เยอะๆ ดึงระยะเวลานี้ไปให้นานที่สุดอย่า อย่ารีบร้อนเกินไปในเรื่องราวของความรัก ใช่แหละใครๆก็ชอบความสัมพันธ์ที่มันง่ายดาย รีบร้อน รู้จักกัน ไม่ต้องเรียนรู้อะไรกันมากมาย ตกลงปรงใจกัน ชัดเจนกันไปเลย ไม่ต้องมี อะไรมาเป็นเงื่อนไขให้มันวุ่นวาย ทุกคนชอบ แต่ทุกคนไม่ได้รัก อยากให้เขารัก ส่งเสริมให้เขา รู้จักคุณให้มากๆ คุณก็ต้องได้รู้จักตัวตนของเขาให้มากๆนะคะนี่พยายามดึงเขาหน่อย ถ้าเขา คลั่งไคล้คลั่งไคล้รักคุณอะไรมากมาย เพราะว่าในตอนแรกน่ะเขา รู้สึกดึงดูดใจ จากเสน่ห์ภายนอกของคุณก็จริง แต่คุณก็ต้องดึงให้เขามาเห็นคุณค่าภายในของคุณด้วยนะคะ ไพ่ Oracle ที่เอฟจับให้ได้คืออะไร คนคนนี้น่ะ ต่อให้เขาแสดงความ เหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย หรือเย็นชา หรือ เหมือนกับไม่ได้คิดอะไรกับคุณมากมาย แต่ที่จริงภายใต้หน้ากากที่เขาแสดงสีหน้าอันเรียบเฉย เวลาที่พูดคุยกับคุณ เวลาที่พยายามเข้าหาคุณ เวลาที่แอบมองคุณน่ะ behind a mask สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้หน้ากากของเขา คือเขาคิดฝันเพ้อไปไกลแล้วว่า act as if your partner is here ทำเสมือนว่า คนรักอยู่ที่นี่กับคุณ เขาทำเสมือนว่าคุณนั้นเป็นคนรักของเขาไปแล้ว เขาคิดมโนไปไกลแล้ว เขาวางแผนอนาคตเอาไว้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แล้วว่าคุณ เป็นคู่รักของเขา เป็นคนรักของเขา นะคะ เขาเป็นคนคิดไกลมากเลยนะในเรื่องของคุณนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่วาดสีหน้าให้เป็นปกติได้เก่ง ทั้งที่ในใจของเขานะมันหวั่นไหว <laughs> มาดู มาดูไพ่ ยูนิคอร์นก่อนนะคะ ยูนิคอร์นจะบอกอะไรเพื่อนๆชาว ธาตุดินบ้าง Delight ปิติสุข ปิติสุข ทำให้เขามีความสุข คุณทำให้เขามีความสุข ตอนที่อยู่ใกล้คุณใช่ไหม เขาเลยสับสน เมื่ออยู่ใกล้คุณ แล้ว anger <laughs> ก็ขึ้นมา anger คลุ้มคลั่ง <laughs> คลั่งรัก ตอนที่อยู่กับคุณเขามีความสุขมากๆ แล้วคุณก็หายไปเลยตอนที่ เขาไม่เข้ามาอย่างนี้นะคะ คุณสนุกสนานเมื่อเขาอยู่ใกล้ คุณมีความสุข และคุณก็ทำให้เขามีความสุขเมื่อเขาอยู่ใกล้ แต่เมื่อไม่มีคุณ เขาก็ หมดสนุกไป และมันทำให้เขาเหมือนคลั่งรักโดยธรรมชาติ บางทีคุณก็ดูเหมือนสนใจ บางทีคุณก็ดูเหมือนไม่ได้สนใจ อันที่จริงคุณไม่ได้ตั้งใจทำอะไรเลย เอฟคิดว่าคุณเป็นตัวของตัวเองโดยธรรมชาติ คุณมีความสุขโดยธรรมชาติเมื่อเขามาอยู่ใกล้หรือเมื่อเขามาทำอะไรดีๆให้ คุณรู้สึกชอบเขาด้วย แต่คุณก็จะ ไม่เป็นฝ่ายเข้าหาเขา ราชินีถือดาบ และถ้าเขาเพิกเฉยและไม่ทำอะไรดีๆให้คุณมีความสุข คุณก็ไม่ได้เดินเข้าหาเขาก่อน มันทำให้เขา ร้อนรน มันทำให้เขาทนไม่ไหวกระวนกระวายใจว่าทำไมคุณถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมคุณเป็นเช่นนั้น ทำไมคุณไม่ เข้ามาหาเขาบ้าง อย่างนั้นนะคะ เอฟคิดว่าเขาจะรู้สึกอย่างนั้น ปิติสุขและคลุ้มคลั่งเมื่อไม่ได้อยู่ใกล้มันทำให้เขาสับสน เมื่อเขาสับสนเขาก็ยิ่งแบบ ร้อนรนในใจนะ เอาอีกใบหนึ่งนะคะ Trust Trust ศรัทธา และอีกอย่างหนึ่งคือคุณน่าจะเป็นคนที่เชื่อมั่นและศรัทธา มั่นใจในตัวเองมากๆ ศรัทธาในตัวเองมากๆ และมันเป็นพลังงานที่ เขาไม่รู้หรอก แต่เขารู้สึกว่า ใจของเขามันถูก ใจของคุณดึงดูดเข้าหา ราชินีถือดาบนี้เป็นคุณนั่นแหละดึงดูดเขาเข้าหา ยิ่งคุณศรัทธาในตัวเองมากๆ ยิ่งคุณรู้คุณค่าในตัวเองมากๆ มันยิ่งเป็นแรงดึงดูดให้เขาคลั่งไคล้ในตัวคุณมาดูนะคะ นี่ Delight ดีไลท์ความสุขของคุณเมื่อคุณทำอะไรคุณก็ดูมีความสุขปิติสุขอยู่เสมอ เมื่อเขาเข้ามาใกล้เขาก็ได้รับพลังงานความสุขนี้จากคุณด้วย และคุณเป็นคนมั่นใจและศรัทธาในคุณค่าของตัวเอง มันทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมกันนั้นน่ะทำให้เขาคลั่งไคล้ในตัวคุณ แล้วเขาก็มโนไปมากมาย คนคนนี้น่ะมโนไปในเชิงแบบ <laughs> พิศวาสอย่างนั้นด้วยนะคะ มาดู Romantic Angel ซิว่าอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆชาวธาตุดินบ้าง แล้วสิ่งที่เขาสับสนในตอนแรก เอฟคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณนี้มันคือความรัก หรือแค่หลง หรือแค่หลงเสน่ห์ หรือแค่หลงไหล เขาก็เลยไม่กล้าที่จะชัดเจนอะไร สิ่งที่จะทำให้คุณได้ความชัดเจนก็คือ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติของตัวเอง อย่าพยายามเป็นฝ่ายอยากได้เขา <laughs> นะคะ ฮันนีมูน โอ้ ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ True Love รักแท้ ถ้าคุณรู้จักช้าๆได้พลาสองเล่มงามนะ ถ้าคุณไม่รีบร้อนในเรื่องราวของความรักนะ Past Life Relationship ชีวิตในอดีต ชีวิตในอดีตชาติ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนรักในอดีตชาติที่หวนกลับเข้ามาหาคุณ และถ้าคุณเชื่อว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะ ไม่ต้องรีบร้อนหรอกค่ะ คนที่เขาเป็นคู่ของคุณเขาจะอยู่ และเขาจะพิสูจน์ตัวเอง ให้คุณได้รู้การกระทำที่คุณเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง และปิติสุขอยู่เสมอ แม้ว่าเขาจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรให้กับคุณก็ตาม สิ่งนั้นจะเป็นแรงดึงดูดและทำให้เขาคลั่งรักคุณ แองเกอร์ คลั่งรักเลยแหละ และจากการคลั่งไคล้แบบหลงเสน่ห์ จะกลายไปเป็นความรักแท้ด้วย เพราะเขาจะเรียนรู้จักคุณเรื่อยๆ คุณก็ดึงเขาเข้ามาในโลกของคุณ ให้รู้จักคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ให้รู้จักนิสัยใจคอทัศนคติตัวตนที่แท้จริงของคุณ มันจะทำให้ความรักแท้ของคุณน่ะหวานชื่นไปเนิ่นนาน หวานชื่นอยู่ตลอดไป มันจะไม่มีคำว่าหมดโปร หมดโปร เฉยชา หรือเมินเฉยอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณนั้นน่ะ จะทำให้เขายิ่งค้นลงไปมากมายเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เขารักคุณมากมายเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุดิน ตัวตนที่แท้จริงอยู่ภายในของคุณน่ะ ยิ่งค้นลงไปเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เขารักมากขึ้นเท่านั้น ฮันนีมูนถึงเกิดขึ้น True Love ก็เลยเกิดขึ้นด้วยสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เท่านี้นะคะ มีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า